ไข่มังกร บอยหันหน้ามาเร็ว แปดสิบสาม ถ้ำเนี่ยก่อสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ ห้า แล้วก็จนถึงศตวรรษที่ สิบสาม ตู้อยู่กัว เป็นเมืองโบราณนะมีซากปรักหักพัง ซึ่ง original เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เขามีการสร้างใหม่ บอยมากินน้ำจากภูเขาเทียนซานเร็ว ปรากฏว่าเดินขึ้นไปกลายเป็นที่ทำน้ำเย็น <laughs> คือมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโอมาน เหมือนอยู่ในอิหร่าน ความรู้สึกเดียวกันเลยเหมือนกับอิสฟาฮานอะไรพวกนี้นะ เพื่อ เอฟ ซี ของช่องเที่ยวต้องทนนะครับ เราจะไปถึงจุดสูงสุดของเขาเฮ้ย นี่คือมาที่เมือง Turpan นะ หลังจากเราบินมาจากเมืองคาสกามาลงที่เมือง Turpan แล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเนาะ เรานั่งรถไปประมาณชั่วโมงนิดๆ ระยะทางเนี่ย สี่สิบแปด กิโลเมตร นี้เรากำลังเดินทางไปที่ถ้ำพุทธเนาะ จริงๆก็เคยเป็นวัดแหละ คิดว่าอย่างนั้นเนาะ มันเป็นถ้ำพุทธอะมาตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งเลยทีเดียว ก็คือพุทธศาสนามาที่นี่ จริงๆมาที่เอเชียกลางตั้งนานแล้วล่ะ นานมากแล้ว เหมือนที่เราไปที่อุซเบกิสถาน แล้วก็คาซัคสถาน อัฟกานิสถานก็เหมือนกัน วันนี้เราก็ตามล่าอีกร่องรอยของพุทธศาสนาในในซินเจียงเนาะ เมือง Turpan ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอกับภูเขาที่นี่ที่เขาเรียกว่าภูเขา Flaming Mountain คือทำไมถึงเรียกว่าภูเขาแห่งเปลวไฟ เพราะว่ามันจะสีแดงมาก แต่ว่าสีเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามการสะท้อนของพระอาทิตย์ แล้วนอกจากนั้นก็มีภูเขาเทียนซาน ช่วงนี้เนี่ยไปเที่ยวประเทศไหนก็มีแต่ภูเขาเทียนซานตามเราไปตลอดเลย เพราะว่าภูเขาเทียนซานเนี่ยมีระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย เมตร อย่างที่เราเคยเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้ ไกด์เขาบอกว่าบริเวณแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเมืองใหม่เราขับออกมาสักประมาณ สิบ นาทีแค่นั้นเอง คือเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สามารถทำการเกษตรได้ละ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นทะเลทรายหมดเลย ทะเลทรายมันใหญ่มาก แต่จีนเนี่ยเขาพลิกทุกอย่างให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม เพราะฉะนั้นเราขับออกมาแค่นิดเดียวนะตอนนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมหมดเลย และถ้าสมมติเรามองไปไกลๆนั่นนะ เรามองไกลๆนั่นน่ะคืออาคารตากองุ่นเขาเก็บองุ่นเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปแขวนในอาคารพวกนั้นน่ะ อาคารเล็กๆพวกนั้นน่ะ ด้านในทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบถึงห้าสิบ วัน มันจะกลายเป็นลูกเกด พื้นที่แถวนี้ก็คือเป็นพื้นที่ปลูกองุ่น ที่สำคัญก็คือมีมัลเบอรี่ มัลเบอรี่ก็คือมีสองสี สีเขียวกับสีแดง จริงๆแล้วเนี่ยมัลเบอรี่เนี่ยสามารถที่จะทำไหมได้นะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำแล้วเนาะ แต่สมัยโบราณเนี่ยเขาเอามาทำไหมนั่นเอง คือตอนนี้เรามาอยู่ที่ภูเขา Flaming Mountain ก็คือภูเขาแห่งเปลวไฟ และที่เนี่ยอากาศมันร้อนมาก เขาบอกว่าเอาไข่หมักไว้ สี่สิบ นาทีอ่ะ มันก็คือสุกเลย เดี๋ยวเรามากินไข่กัน ไข่มังกร บอยหันหน้ามาแล้ว ก็คือวัลลี่อันแรกอ่ะก็คือเป็นแบบหุบเขาลงไป แล้วก็มันจะมีทั้งหมดอ่ะเจ็ดหุบเขา ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของภูเขาแห่งเปลวไฟหมดเลย ที่นี่มันจะร้อนมากๆเลยเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกก็ร้อนก็ร้อนมากอ๋อนี่ไง อันนี้ใช่ไหม อ่ะคุณจอย เอาไปหนึ่ง ผมซื้อแล้ว จ่ายตังค์แล้ว คนละคนละอันไงชิม ชิม
试一下，试一下。
คุณใจเอาไปหนึ่งบอยของเราอ่ะหนึ่งอัน
และนี่คืออะไรอ่ะ
ของเราบอยหยิบมาหนึ่งอันจ่ายตังไปแล้ว
这个ชื่อไอ้นี่ไง 它它是呃那个不是不是
ไข่เหรอ
ตอกเลยตอกเลย
pepper，当地的那个
ตอกเลย ตอกเลย โอเค
The same
อ๋อซอสที่เหมือนใส่
ไข่เนี้ยคือเขา
ใส่เครื่องเครื่องเครื่องเทศอะ
หมักไว้ ในกองทราย
อ๋อ นี่คือเครื่องเทศนะ
อ๋อ มีเครื่องเทศ
ไข่มังกรนี่คือก็คือไข่ไก่นะครับเนอะ
ไข่ไก่ใช่ไข่ไก่ที่หมักไว้ในทรายสี
อ่า
คุณจอยเทไปเลยครับหนึ่งไม่ไม่ผมซื้อให้ลองไง
嗯嗯嗯，OK，
ไม่ให้คุณวิทย์ลอง
ไม่ไม่ไม่
นี่อย่างนี้เดียวกินแค่คำเดียวครับ
ให้ให้พี่ต่อมก็ได้ครับซื้อแล้ว
看
คำเดียว
，it's the
ใช่
อ่ะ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 
different。
อ่
อ๋อ
哦。
อ่ะซูมเข้า
โอ้ยมันจะ
า
มาหน่อยครับ กล้องซูมเข้ามาหน่อย
ซูมอยู่ซูมอยู่
มันร้อนเลยยังร้อนอยู่เลย
โอ
ยังร้อนอยู่เลย
้
เฮ้ยมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
อือหือ
เอาพี่ต๋อมมากินไหม
โอ้ นี่ข้างใน
แบ่งเลยแบ่งเลยแบ่งจึ๊ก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 อ่า
เลยอ่ะ
ลองแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสามโอเค โอ้ ไข่มังกร
เอ้ยมันเป็นเหมือน
ทำไมเหมือนไข่
มันเป็นเหมือนเยลลี่เนาะ
ใช่
มันเป็นเหมือน
อืม
มันแบบ
แบบ
แล้วทำไมมันมีส
อารมณ์เหมือนไข่เยี่ยวม้าป่ะค
ใช่
ี
ล้าย
ดำ
มันทำไมเหมือนไม่ขาวอ่ะ
เออเขาต้องเอาไปแบบว่า
ๆฮะ
สีทำไมมันเป็นเอกลักษณ์ยังไงเหรอ
ว้าย
ทำไมต้องแบบว่าอะไรนะ เขาใส่อะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่นะ ลองดมดูดิบอย
อ่ะ
อ่ะ ไหนดมดู
ก็คือแค่แค่เอาไข่มาฝังกับทรายใช่ไหมอ่ะ
มันดมดูมันเหมือนมีซอสด้วยนะ เหมือน
หรอ
มันมีเหมือนมีกลิ่น
มันมีกลิ่นเหรอ
นั่นน่ะสิ
เครื่องเทศแล้วเนาะ เหมือนซอสอ่ะ
อืม จริงเหรอเนี่ย
王导
หวังต่อ
来了，王导来了。
This this one they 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 just put the egg in in the sand
没没呃，昨昨天中午哦，
or they
มันปรุงแล้วอ่ะ
哎，
ปรุงแล้วเหรอ
在哪呢？
คิดว่านะ
they
哎，他这个调料咋给放
รสชาติเป็นไงอะบอย
เหมือนซอส
they they already put this or or
เลอ
？Yes，
no no no
哦，呃哦哦哦
ตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยตอนประมาณเที่ยง
哦，这个是yesterday，
อืม
แต่ว่ามันเหมือนมีซอสด้วยนะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
นั่นน่ะสิ
เหมือนซอสจริง
好不好吃啊？
ไม่นะ ไม่มีซอส
เหรอ
ไม่มี
ไม่มี
พูดเสียงพูดเสียง
พอแล้ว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 
ไม่มี ไม่มี ไม่มีซอส ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไข่
ถ่ายอย่างเดียว
อืม ไข่อย่างเดียว
ไม่มีซอส
Flaming Mountain เนาะ ร้อนมากเลย
อร่อย
ร้อนสุดๆเลย
อร่อย ใส่ซอสแล้วของเขา
โอ้โห ร้อนสุดๆเลย
ตั้งแต่เมื่อวานประมาณเที่ยงอ่ะ
เหมือนไข่พะโล้อะ
อืม
ก็ประมาณวันนึงเนาะ
ใช่ครับวันหนึ่ง
อร่อยดี
หมักไว้ในกองทราย ตอนนี้เราอยู่ที่ Bezeklik Thousand Cave จริงๆแล้วเนี่ยมันคือถ้ำของศาสนาพุทธ เดี๋ยวเราเดินลงไปชม ที่นี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันมี แปดสิบสาม ถ้ำ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีเจดีย์สามเจดีย์อยู่ด้านบน ตอนนี้ก็เหลือแต่ซากปรักหักพังเห็นไหมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แปดสิบสาม ถ้ำเนี่ยก่อสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ห้า แล้วก็จนถึงศตวรรษที่สิบสาม เพราะตอนนั้นเนี่ยศาสนาอิสลามเข้ามาละก็คือเปลี่ยน ศตวรรษที่ห้าในช่วงปี สี่เก้าเก้า ถึง หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยจริงๆหลังคาเนี่ยจะเป็นรูปแบน พอชาวอุยกูร์เข้ามาเนี่ยก็เลยกลายเป็นรูปโค้ง ตอนนั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็โค้ง คือต้องบอกว่าชั้นชั้นกลางเนี่ยจริงๆมันเหมือนเป็นวัดชั้นล่างเนี่ยคือเป็นกุฏิ ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นที่พักอาศัยเนาะ เราอาจจะเรียกว่ากุฏิก็ได้ที่พักอาศัยของพระ แปดสิบสาม ถ้ำเนี่ยจริงๆตอนนี้เขาดูได้แค่เพียง ยี่สิบ ถ้ำ จริงๆ ด้านในของถ้ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมี fresco fresco ก็คือภาพวาดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนั้นเนี่ยโดนขโมยไปในศตวรรษที่ สิบเก้า ก็เยอะ แล้วก็ตอนที่เปลี่ยนจากศาสนาศาสนาพุทธเป็นศาสนาอิสลามเนี่ยรูปปั้นทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกภาพวาดทั้งหลายเนี่ยก็โดนทำลายเข้าไปเยอะ ด้านล่างเนี่ยก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของพระชั้นสองนี่ก็เหมือนเป็นวัด จริงๆเขาบอกแต่ก่อนเนี่ยมันมีการแกะสลักที่สวยงามมาก แต่ตอนนั้นอย่างที่บอกไปว่าก็โดนทำลายจากการเข้ามาของอตอนที่เขาเปลี่ยนศาสนาเป็นมุสลิมในศตวรรษที่ สิบสาม ด้านล่างเป็นร่องน้ำเห็นปะอันนี้ก็คือเทือกเขาแห่งไฟนะหรือภูเขาแห่งไฟ ด้านบนมีรถ เอ ที วี ให้เราเช่าด้วยนะ แต่ตอนนี้คงไม่ไหวละร้อนมากๆในศตวรรษที่ สิบเก้าเนี่ยนอกจากว่ารูปพระพุทธศาสนาเนี่ยโดนทำลายในช่วงที่เปลี่ยนผ่านเป็นเอ่อเป็นอิสลามแล้วเนี่ยในศตวรรษที่ สิบเก้าเนี่ยแล้วก็มีนักโบราณคดีมาเที่ยวชมแล้วก็มาขโมยรูปภาพเจาะเอารูปภาพไป ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่เบอร์ลินก็มีก็เอาไปจากที่นี่แล้วก็อินเดียด้วย ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาคตะวันตกของจีนเขายังไม่ได้มีชื่อเป็นซินเจียงเนาะจนมาถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงจะเปลี่ยนชื่อเป็นซินเจียงประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นชาวอุยกูร์ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็อยู่ที่มองโกเลียนะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะนับถือศาสนาพุทธในช่วงนั้นเนี่ยก็คือนับถือศาสนามานิกีเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่ามานิกีเนี่ยคือหนึ่งในลัทธิความเชื่อหรือศาสนาหนึ่งในยุคนั้นน่าจะประมาณช่วงที่เปลี่ยนจากลัทธิโซโรสเตรียนซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีศาสนาเป็นการบูชาไฟอะเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมานิกีในยุคแรกๆหลังจากนั้นเนี่ยคนอุยกูร์ย้ายมาที่นี่ในศตวรรษที่สี่ศตวรรษที่ห้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยก็เป็นนับถือพุทธอยู่แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนาแทน ตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองโบราณที่ชื่อว่าตู้อยู่กัวก็คือเป็นเมืองโบราณนะมีซากปรักหักพังซึ่ง original เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้วแล้วก็ตอนนี้เขามีการสร้างใหม่นะแต่ต้นฉบับจริงๆคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี อากาศร้อนสุดๆวันนี้อุณหภูมิไปถึง สามสิบเก้า แล้วนะครับเขาบอกว่าอีก สาม ชั่วโมงเนี่ยก็ขึ้นจะเป็น สี่สิบสอง แล้วก็ทุกที่ที่ไปเนี่ยเมืองนี้ค่อนข้างที่จะ strict เรื่องความปลอดภัยก็คือว่าเขาค่อนข้างเข้มงวดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีสถานีตำรวจเนาะเขาต้องให้ลงทะเบียนด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวก็ต้องมาลงทะเบียนที่นี่ โอ้โห มาดูบ้านเก่าของชาวอุยกูร์กันนะครับ
โอ้นี่ลูกเกดหลายหลายหลายชนิดเลย
ใช่มีทุกชนิดเลยเขาบอกว่ามีเป็นร้อยๆชนิดเลยนะบอย ที่เขามาตากแห้งเนี่ย นี่ดูลูกเกดเขานี่ดูลูกเกดเขาเต็มเลย นอกจากลูกเกดแล้วเนี่ยเขาก็มีแบบเอ่อพวกธัญพืชพวกถั่วพวกอะไรพวกเนี้ยดูดิลูกเกด เยอะแยะเลยเขาปลูกเยอะมากเขาปลูกลูกเกดเยอะมากบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยอยู่กันหกสิบสองครอบครัวตอนหลังเนี่ยรัฐบาลทำใหม่เขาก็ย้ายคนออกไปอยู่อีกที่หนึ่งชั่วคราวและคิดว่าน่าจะให้ย้ายกลับมาอยู่หลังจากทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยดีแล้วเขาบอกอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบ้านของชาวอุยกูร์นะครับนี่ เนี่ยเขาก็มีขายของขายของ เขาบอกว่าเป็นมัสยิดนะแต่ว่าที่นี่สไตล์ที่นี่ก็คือแบบไม่ได้ใช้การตกแต่งอะไรก็คือใช้ดินเหนียวในการทำก็เหมือนบ้านเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ดินเหนียวครับดินเหนียว
เออดินเหนียวผสมกับไอ้พอพลัส
ฟาง
เออฟางแล้วก็ไอ้ต้นที่เราเห็นอยู่ข้างทางเยอะๆต้นพอพลัสเยื่อมันอะเยื่อข้างๆมันอะข้างๆต้นมันอะเอามาผสมในเนี้ย
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วนะครับเราก็ขึ้นถึงจุดสูงสุด เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย ไม่ไปแล้วกัน ไปไม่ไหวละ ร้อน เฮ้ย เที่ยวต้องทน เพื่อ เอฟ ซี ของช่องเที่ยวต้องทนนะครับเราจะไปถึงจุดสูงสุดของเขา เฮ้ย อะไรเนี่ยส้วมหรือเปล่า คือมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโอมานเหมือนอยู่ในอิหร่านอย่างนั้นเลยเนี่ยมีความรู้สึกเดียวกันเลยเหมือนกับอิสฟาฮานอะไรพวกนี้นะ ก็ ตอนนี้เราคงจะไม่ไหวแล้วครับถ่ายก็จบแล้วล่ะพอก่อน <laughs> โทรศัพท์จะพังแล้วครับตอนนี้ โทรศัพท์จะพังแล้วเพราะมันร้อนมาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ระบบน้ำระบบชลประทานนะแล้วก็ระบบกักน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภคด้านหลังเป็นภูเขาเทียนซานด้านหน้าเป็น Flaming อ่า Mountain ก็คือภูเขาเฟลมิง อืมเขาก็ขุดอุโมงค์ใต้ดิน
คือเพื่อเพื่อเพื่อเก็บน้ำไว้
อืม
ใช้การเกษตร
โอ้นี่ไงเขาจำลองคนขุดขึ้นมานี่เราอยู่ใต้ภูเขาเทียนซานเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เทือกเขาเทียนซาน อ๋อ
Ground, you can see the slope.
อ๋อ
On the surface, you can't see.
คือขุดตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปด้านบนเลย จนถึงภูเขาเทียนซานเลยอ่ะ เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้อ่ะ เพราะว่าที่นี่อ่ะนะ คือเขาบอกว่าฝนตกน้อยมากเลยต่อปีที่ประมาณ สิบหกมิลลิเมตรต่อปีเท่านั้นเอง แล้วก็การระเหิดของน้ำเนี่ยมันค่อนข้างสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีวิธีเดียวที่สามารถเก็บน้ำได้ก็คือการให้น้ำเนี่ยไหลอยู่ใต้ดิน น้ำมาจากไหน น้ำก็มาจากหิมะที่มันละลายอยู่บนภูเขาเทียนซานนั่นเอง อุณหภูมิของ surface ข้างบนดินเนี่ย แปดสิบ องศาซีเลยนะ มันสูงมาก เข้าใจแล้ว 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 เข้าใจแล้ว
อ่านป้ายเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> อ่านว่าเข้าใจแล้ว
มันมีป้าย
Okay, this way.
สรุปคาเรสคือ underground
Continue.
ใช่
waterway ถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
ทางทางน้ำใต้ดิน
ทางน้ำใต้ดิน
เอาลองไหม
บอย บอยมากินน้ำจากภูเขาเทียนซานเร็ว
มาเผื่อจะได้โชคดี
ใช่ เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลก็แถวนี้มีโรงพยาบาลตรงไหนบ้างเนาะ
We can drink, right?
Yes, no problem.
Can เราเราหยิบได้ไหมจับ
ลองจับดูดิบอยน้ำมันเย็นหรือเปล่า เพราะมาจากภูเขา
จับไหม
น่าจะเย็นอยู่หรอก
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
เฮ้ย ของจริง
โอเค เดี๋ยวล้างมือเลยเถอะ
ของจริง ปรากฏว่าเดินขึ้นไปกลายเป็นที่ทำน้ำเย็น
เย็นเจี๊ยบเลย
นี่น้ำจริงๆมาจากภูเขาเทียนซาน น้ำเขาบอกว่าดื่มได้นะ ดื่มได้เลย ดื่มได้เลย เพราะว่ามาไกลมาก
ก็เลยรสชาติอร่อย
ก็เลยรสชาติอร่อยใช่ หรือเปล่าไม่รู้นะ เขาขุดขึ้นไปจากด้านล่างอะทุกอย่างอยู่ใต้ดินหมดเลย เก่งมากเลย แต่ใครจะกล้ากินล่ะเนี่ย มันก็ไม่สมควรกินนะเนี่ย มีปลาด้วย
ใช่
ใช่ต้องกรองแล้วครับเนี่ย กินไม่ไหวหรอก คาเรสเนี่ยมีต้นกำเนิดเนี่ยสำหรับในชินเจียงเนี่ยก็มาจากจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ในราชวงศ์ฮั่นไอเดียของการทำเอ่อเขาเรียกว่าการทำไอเนี่ยคาเรสเนี่ยมาจากชาวเปอร์เซียเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน นี่ของจริงเนี่ยนะ
นี่ของจริงอยู่นี่
อืมนี่ second part
นี่ต้นต้นฉบับไอ้ ต้นต้น
Second part.
โอ้
This is third part.
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นสามส่วนนี่มันอยู่ที่ surface และระดับสามเนี่ยคือ surface แล้ว
So,
อันนั้นคือระดับสอง
oh, this part,
ส่วนที่สอง
second part on ground.
ฮั่นอู่ตี้จักรพรรดิเอ่ออู่เนาะฮั่นอู่ฮั่นอ๋อใช่ราชวงศ์ฮั่นฮั่นอู่ตี้ก็คือจักรพรรดิอู่ของราชวงศ์ฮั่นเป็นคนสร้างโดยใช้แรงงานคนเนี่ยหนึ่งหมื่นคนเพื่อขุด โอ้ได้ความรู้เยอะมากเลย